ครับสวัสดีครับผมแสวงสินผิวเงินครับ
เปิดเต้าเหรอฮะสตาร์ท
สมาชิกยูนิไลฟ์จังหวัดอุบลราชธานีครับ ครับก่อนอื่นนะครับตอนนี้ที่พี่น้องเห็นอยู่ตอนนี้กำลังที่ผสมยาชุดคุ้มค่าอันนี้คือข้าวบะกีน ต้องใส่ประมาณ20 ซีซีครับไม่ต้องใส่เยอะ ข้าวบะกีนนะครับเศษเยอะนะครับ
เขาเลือกเรื่อง เป็นเป้าน้ำมัน
แมน
เพราะว่ามันเป็นน้ำมัน
เป็นเป้าน้ำมันพ่อกดเป็นน้ำมันนะครับ
แต่ว่าเครื่องมันนิ่งเลยนะเครื่องมันมาตันไม่ติดนะ
ตัวนี้เป็นถูก ตัวนี้ว่าน้ำมันตัวนี้ถูก
สูตรของผม1ซองต้องผสมน้ำ ได้400 ลิตรครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ โคนา อีโพนาครึ่งขวด อีโพนาครึ่งขวดครับอีโพนา อันนี้คือถ้วยตวง อันนี้ครึ่งขวด แอปซูมก็จะครึ่งขวด มันก็จะเป็นน้ำสีนี่แหละครับ หลังจากผสมแล้ว คือน้ำมวกนี่แหละครับ มันไม่กินครับอย่าอยู่นี่ไร ฉีดง่าย ปูปลาไม่ตาย เขางามกว่าเก่า สูตรนี้ครับของผม ตายเมื่อทุกอย่าง ที่มีในหน้าเขาครั้งนี้จะได้ประมาณ5 ไร่ 400 ลิตร ได้500 ลิตร คือมาตรฐานสูงสุดแล้ว แต่ถ้าข้าวอายุมากกว่า 15 วันขึ้นไปมันก็จะเพียงหน่อย เพราะว่าหญ้ามันวัชพืชมันจะเยอะ มันก็จะเพิ่มต้นทุนเราไปต้องฉีดอยู่ในช่วงระยะ 10-15 วันจะพอดีครับ